เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ และก็สวัสดีลูกๆนักเรียน ทุกคนในช่วงนี้ ในจังหวัดมหาสารคาม ก็ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้สั่งการ ให้ทุกโรงเรียน ในจังหวัดมหาสารคามหยุดทำการเรียนการสอนออนไซต์ ให้นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้าน ด้วยความเป็นห่วง ก็ฝาก ท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียน ทุกคนนะครับ ในช่วงของการเรียนออนไลน์ on hand หรือ on demand เนี่ย ที่เราไม่สามารถที่จะมาเรียน onsite ที่โรงเรียนได้เนี่ย ให้นักเรียนนั้นได้เข้าเรียนตามตารางในทุกรายวิชา เพราะว่าคุณครูก็จะมีการเช็คชื่อการเข้าเรียน นับเป็นเวลาเรียนให้นักเรียน และก็ ในแต่ละวิชาคุณครูท่านก็สอน ต่อเนื่องจากที่เราเรียน onsite มาแล้ว จริงๆแล้วโรงเรียนอยากจะเปิดเรียน onsite คือให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนที่ผ่านมา แต่ด้วยสถานการณ์ ไม่ยังไม่น่าไว้วางใจ ก็เลยได้ ต้องหยุดให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ด้วยความเป็นห่วงก็ฝากท่านผู้ปกครองได้ดูแลและก็ ฝากลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับได้เข้าเรียนในทุกรายวิชาเพราะคุณครูมีการเช็คชื่อการเข้าเรียนด้วย มาคิดเวลาเรียน หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย และก็จะมีการสอบหลังจากที่เราเปิดเรียนมาหลังวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม การสอบกลางภาคปฏิทินการสอบก็คือวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม เราก็จะไม่ได้เลื่อนแต่รูปแบบการสอบจะเป็นสอบรูปแบบใดนั้น เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ทุกรายวิชาก็จะมีการสอบเก็บคะแนนกลางภาค เพื่อให้นักเรียนได้ทราบคะแนนของตนเองก่อนที่จะไปสอบปลายภาค เพราะนั้นก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับได้ให้ความสำคัญ โรงเรียนไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดทำการเรียนการสอน แต่เรียกว่าให้เรียนออนไลน์ที่บ้าน ไม่สามารถที่จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้เนื่องจากมีความจำเป็น ซึ่งทราบดีว่าการเรียนออนไลน์นั้นมันไม่ได้ผล เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับมาเรียนที่โรงเรียน โรงเรียนก็พยายามที่จะยื้อให้นักเรียนได้มาเรียนที่โรงเรียนให้มากที่สุด แต่ก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับ จากวันนี้ไปถึงวันที่ สิบเก้า เราคงต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน ก็ฝากทุกคนได้ได้เข้าเรียนอย่างตามตารางเรียนในทุกรายวิชานะครับ และก็ขอ เป็นกำลังใจในการบ้าน ทุกวิชาที่นักเรียนบอกว่ามันเยอะ บางวิชาก็อาจจะมีความจำเป็น ก็ให้นักเรียนนั้นได้ อดทนพยายาม และก็ฝากคุณครูทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการบ้าน ก็ฝากให้ยืดหยุ่นหรือว่าอาจจะลดภาระบ้างถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพื่อให้ลูกนักเรียนนั้นได้เรียนอย่างมีความสุขขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทั้งท่านผู้ปกครอง ลูกนักเรียนและก็คุณครูทุกท่านครับสวัสดีครับ